จับรายวัน ขบวนการขนบุหรี่เถื่อน ลักลอบเข้าขายแดนไทย ที่อำเภอคลองใหญ่ 5,500 ซอง อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 จับบุหรี่หนีภาษีอีก 5,500 ซอง หลังจับได้ล่าสุดวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ผ่านมาที่ชายแดนบ้านหาดเล็ก โดยเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด บูรณาการประสานงานด้านความมั่นคง ทั้งทางบกและทางทะเล ดำเนินการจับกุมและตรวจยึดสินค้าบุหรี่ที่ไม่ได้เสียภาษีจำนวน 5,500 ซอง ณ ที่ทำการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด มีหน่วยงานร่วม 9 หน่วย ประกอบด้วยกองทัพเรือ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หน่วยงานฝ่ายปกครองจังหวัดตราด และอำเภอคลองใหญ่ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดตราด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดตราด สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ สถานีตำรวจน้ำคลองใหญ่ สรรพสามิตพื้นที่ตราด ด่านศุลกากรคลองใหญ่ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด ร่วมตรวจสอบและตรวจยึดสินค้าที่มิได้เสียภาษีจำนวน 5,500 ซอง แจ้งข้อกล่าวหามีไว้เพื่อขาย ซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษี และมีไว้ครอบครอง ซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษี ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต พ.ศ. 2560 ตามมาตรา 203 และมาตรา 204 เป็นบุหรี่ซิกาเรตขนาดบรรจุ 20 มวน จำนวน 5,500 ซอง คิดเป็นมูลค่าสินค้า 82,500 บาท คิดเป็นมูลค่าภาษี 324,100 บาท คิดเป็นมูลค่าปรับจำนวน 4,857,750 บาท สืบเนื่องจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้รับทราบข้อมูลจากหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่ ว่าจะมีการลักลอบลำเลียงสินค้าที่มิได้เสียภาษีเข้าสู่ราชอาณาจักรทางแนวชายแดนช่องทางธรรมชาติ จึงได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 ดำเนินการตรวจสอบ โดยจัดชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจ ในพื้นที่รับผิดชอบเวลากลางคืน บริเวณเส้นทางธรรมชาติ แนวสันเขาบรรทัด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด และเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม เวลา 24:30 น.ชุดลาดตระเวนตรวจพบกลุ่มบุคคลไม่ทราบสัญชาติ เดินมาตามช่องทางธรรมชาติ โดยมีการแบกสะพายสิ่งของไม่ทราบชนิด จึงได้แสดงตัวเข้าตรวจสอบ โดยกลุ่มบุคคลต้องสงสัยดังกล่าว เมื่อพบเห็นเจ้าหน้าที่ได้ทำการวิ่งหลบหนีไป และทิ้งสิ่งของไว้ตามทาง จากการตรวจสอบขั้นต้น พบกล่องบรรจุบุหรี่จำนวน 11 หีบ จึงดำเนินการนำมายังที่ทำการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และได้ประสานเจ้าหน้าที่สัมพสามิตพื้นที่ตราดเข้าร่วมตรวจสอบ ผลการตรวจสอบตรวจพบเป็นสินค้าที่มิได้เสียภาษีจำนวน 5,500 ซอง จึงได้ทำการบันทึกตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน พร้อมทั้งนำของกลางทั้งหมดดำเนินการนำส่งสภ.คลองใหญ่เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน